สวธ.เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผลักดันไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับชาติ จัดงาน Thailand International Game Showcase 2025 กระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดงานมหกรรมเกมนานาชาติ Thailand International Game Showcase 2025 อย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 ณ พารากอนฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ภายใต้นโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยผ่านอุตสาหกรรมเกม ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน 14 อุตสาหกรรมหลักที่รัฐบาลกำหนดไว้ตามยุทธศาสตร์ชาติด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเกมและดิจิทัลคอนเทนต์ระดับภูมิภาค ปัจจุบันอุตสาหกรรมเกมไทยมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่ามูลค่าตลาดปี 2568 จะอยู่ถึง 2,372 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 84,000 ล้านบาท แนวโน้มเติบโตเฉลี่ย 7.09% ต่อปี และมีจำนวนผู้เล่นในไทยกว่า 30 ล้านคน ซึ่งเป็นผลมาจากความนิยมของเกมมือถือ อีสปอร์ต และคอนเทนต์ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ นำมาสู่โอกาสที่น่าจับตาของอุตสาหกรรมเกมไทย
นะคะ
ครับก็จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเราปัจจุบันเราทำหน้าที่2อย่างคือเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมเดิมแต่ส่วนที่2คือเปลี่ยนบทบาทมาทำเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจ ซึ่งในส่วนนี้นะครับได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาลให้มาทำเรื่องของ อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งเกมก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่จะต้องดำเนินการส่งเสริมด้วยครับก็เป็นที่มาของการส่งเสริมเกมนะครับซึ่งก็มีการส่งเสริมอย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาบุคลากร การส่งเสริมเรื่องของเวทีพื้นที่ที่ทำเรื่องของการเผยแพร่การค้าขายการเจรจาธุรกิจและสุดท้ายคือทำให้เกิดการเรียนรู้และก็สร้างบุคลากรในอุตสาหกรรมเกมครับ
ทำไมจึงเลือกเกมอะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์
จริงๆเกมเนี่ยถ้าพูดอย่างง่ายๆนะครับเป็นสื่อที่คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ง่าย น้องๆก็จะรู้จักเกมจริงๆเรารู้จักเกมตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เป็นเกมง่ายๆจนปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะของเกมออนไลน์หรือเกมอื่นๆที่คนได้รับความนิยมเรามองว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สื่อที่น้องๆคุ้นเคยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นไทยภูมิปัญญาต่างๆแทรกซึมเข้าไปในเกมก็จะทำให้การเข้าถึงศิลปวัฒนธรรมและการเข้าถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มีความเป็นไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็สนใจได้มากขึ้นถ้าเกิดน้องๆเขาเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับมีความสนใจเรื่องนี้เชื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับอุตสาหกรรมเกมของไทยก็จะมีความเติบโตมากขึ้นครับ
อย่างเป้าหมายของบชในการผลักดันอุตสาหกรรมเกมคืออะไรนะคะ
เอาถ้าณปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมเกมเองก็เรามีผู้ประกอบการไทยก็ยังไม่เยอะมากนัก ส่วนใหญ่เป็นการบริโภคและนำเข้าอุตสาหกรรมที่เป็นเกมจากต่างชาติ แต่เป้าหมายของเราคือเราจะทำให้อุตสาหกรรมของเรานะครับ พัฒนาทัดเทียมระดับมืออาชีพของจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของเอเชียหรือของต่างตะวันตกเองนั่นคือส่วนแรก ส่วนที่ 2 คือบุคลากรสร้างสรรค์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆผู้พัฒนาเกม หรือบุคลากรในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ สามารถที่จะใช้เกมเป็นเครื่องมือในการทำงาน เรียกว่าส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้การส่งเสริมเศรษฐกิจ และสำคัญคือเปลี่ยนทัศนคติเดิมที่คนก็มีความรู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็น ลักษณะทัศนคติเชิงลบต่อเกม แต่ปัจจุบันคนมองว่าเกมเป็นเครื่องมือในการทำงานได้อย่างเป็นอย่างดี ฉะนั้นในส่วนนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเกมไทยมีการพัฒนา และอุตสาหกรรมเกมของเรามีความเติบโตมากขึ้น คนในอุตสาหกรรมก็จะมีความสนใจมากขึ้น มีความเข้มแข็งขึ้น สุดท้ายคือเกมจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้จริงๆครับ
อย่างตัวซอฟต์พาวเวอร์ค่ะที่จะสร้างเศรษฐกิจมูลค่ากว่า 4 ล้านล้านบาทในปี 2570 ได้อย่างไรคะในมุมมองท่าน
อย่างที่เรียนไปนะครับว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำเกมแล้วเกมสามารถขายได้ แล้วก็เราสามารถแทรกความเป็นไทยเข้าไปในเกม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มวยเรื่องของประเพณีเรื่องอาหารเรื่องใดๆก็แล้วแต่ถ้าสามารถ tie-in เข้าไปในเกมได้ มันจะทำให้คนที่เล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ก็จะสามารถเรียนรู้เกมรู้จักประเทศไทยผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ด้วย ก็แปลว่าเกมกับวัฒนธรรมสามารถไปด้วยกันได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมเกมไปสู่นานาชาติได้ จะทำให้คนยอมรับเรื่องของศักยภาพของคนไทยผ่านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ก็จะเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ได้เป็นอย่างดีครับ
ต่อไปเกมก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้เช่นเดียวกัน
แน่นอนครับเป็นรูปธรรมด้วย แล้วก็อุตสาหกรรมนี้ก็จะมีไม่ใช่เฉพาะของไทยอย่างเดียวก็จะเป็นลักษณะ อนาคตข้างหน้าผมเชื่อว่าจะมีการเกมไทยที่เป็น IP ของไทยมีความเข้มแข็งขึ้น อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการร่วมลงทุนระหว่างของประเทศไทยกับประเทศอื่นๆด้วยครับเพราะว่าคอนเทนต์ไทยนั้นหลายประเทศให้ความสนใจมากอยากจะเอาคอนเทนต์ไทยไปอยู่ในการพัฒนาเกมด้วยครับ
แล้วเราจะมีการเปิดพื้นที่หรือว่า upskill ของศักยภาพเพื่อนำสู่การเป็นตลาดยังไงบ้าง
ถ้าในส่วนนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือเป็นงานจัดงานแบบนี้ก็ทำให้อันแรกคือให้เห็นว่าอุตสาหกรรมของเกม ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างชาติพัฒนาไปอย่างไร ส่วนที่2คือเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาเกมไทยได้มาโชว์เกมและศักยภาพของการดำเนินงาน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เราจำเป็นต้องร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ที่พัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมเกมให้ความเข้มแข็งขึ้น และก็น่าจะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่างๆ กับทางต่างประเทศ เพราะว่าเราจำเป็นต้องทำงานคู่ขนานกันไป เพื่อให้มีความเข้มแข็งขึ้น ถ้าคนสร้างเกมมีความแข็งแรง อุตสาหกรรมเกมมีความมั่นคง และก็สามารถที่จะแข่งขันได้ในต่างชาติ ผมเชื่อว่านั่นแหละคือเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นจริงครับ เชิญท่านอธิบดี
ค่ะค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมา ชมงาน ซึ่งเราจัดงานครั้งนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะ แล้วก็มีการขยับขยายพื้นที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้เข้าสนใจร่วมเข้าชมงานหมายถึงว่าผู้จัดงานเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ขอเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมงานเทศกาล มหกรรมเกมนานาชาติครั้งที่2ที่จัดที่ชั้น 5 ของสยามพารากอนนะคะ ที่พารากอนฮอลล์ค่ะ แล้วก็จะมาพบกับความหลากหลายในเรื่องของทั้งบอร์ดเกมนะคะ เรื่องของเกมใหม่ๆทั้งจากของต่างประเทศและในประเทศ แล้วก็กิจกรรมการบันเทิง แล้วก็ในส่วนของจะได้พบกับทางมหาวิทยาลัยแนะนำเรื่องอาชีพและแนวเรื่องอาชีพให้เรื่องของที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมค่ะ แล้วก็ได้มาทดลองในส่วนของเกมใหม่ๆทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ แล้วก็สัมมนาแนวความรู้องค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกมนะคะค่ะมีทั้งองค์ความรู้แล้วก็ความบันเทิงพบได้ในงานนี้ค่ะค่ะ
10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ
10 โมงถึง 3 ค่ะ
อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านไม่มาท่านจะพลาดโอกาสปีหน้าถึงจะมาอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ